สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันใน ตัว thumbnail เนาะว่าเราจะมาลองทำตัว Word Cloud กัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะเคยรู้จักแบบ Word Cloud กันมาก่อนไหมเวลาที่แบบเราพิมพ์อะไรส่งเข้าไปในแบบ Presentation อย่างนี้ใช่ป่ะอย่าง ถ้าทุกคนเคยใช้น่าจะเป็นตัวMenti ป่ะเวลาที่เราพิมพ์คำนั้นคำนี้เข้าไปใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย ถ้า happy แล้วมันมีคนส่งคำว่า happy ประมาณ 5 คนอย่างเงี้ยจากทั้งหมด 10 คนตัว happy ก็จะใหญ่ แล้วมันก็จะ เล็กลงอะไรตามสัดส่วนเนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนใช้ วิธีการสร้างเป็นวิธีการสร้างตัว Word Cloud ผ่านตัว Tableau กันครับผมทีนี้ระหว่างอันนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูว่าหน้าตาของ Word Cloud มันเป็นยังไงเดี๋ยวนะอันนี้ Word Cloud นี่หน้าตา Word Cloud เมื่อกี้เปิด Discord ค้างไว้ คนเข้ามาเยอะจนรู้สึกเขิน <laughs> คนเยอะแล้วมันเริ่มเงียบแบบปกติมันจะคุยกันใช่ไหมนี่แต่นี่ครับคือหน้าตาของ Word Cloud เนาะอย่างอันเนี้ยคือมีคำว่า welcome นะ welcome มันก็จะใหญ่มันหมายความว่ามีปริมาณความเข้มข้น เขาเรียกว่าปริมาณการส่งคำเนี้ยเยอะ ถ้าสมมุติว่าแบบมี user เขาส่งพิมพ์อะไรไปอย่างเงี้ยเนาะหรืออย่างในกรณีที่เราจะทำ data visualization ว่าเราอยากจะเห็นคำนี้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่า ตัวเนี้ยมันจะใหญ่หรือเล็กมันขึ้นอยู่กับปริมาณที่ ตัว Tableau ตัวโปรแกรมของเราที่เราสร้างไว้เนี่ยมัน detect ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองสร้างตัว Word Cloud นะครับผมโดยยังไงคือเราจะเอารีวิวลูกค้าเอารีวิวลูกค้าเนาะอันนี้เอาไปลองประยุกต์ใช้ได้สำหรับคนที่เป็น customer service หรือว่าคนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับการวิเคราะห์ marketing เนี่ยก็วิเคราะห์เอามาวิเคราะห์ได้เนาะ เวลาที่เราได้รับรีวิวจากลูกค้ามาใช่ปะมันก็จะมี เป็นคำยาวๆอะไรเงี้ยเนาะสินค้าดีมากคุณภาพดีอะไรเงี้ยแต่ว่าคำไทยมันจะค่อนข้างยากสำหรับภาษาอังกฤษอันนี้เดี๋ยวจะมาสอนอีกเรื่องนึงในส่วนของการทำ Text Analytics เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษมันจะง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเดี๋ยวผมขอไปศึกษา อีกนิดนึงมันยังไม่ถึงวิชาที่ผมต้องเรียนผมเรียนแค่ภาษาอังกฤษอยู่ ซึ่งวันนี้เราจะลองมาแยกคำภาษาไทยกันแบบง่ายๆกันก่อนเพราะว่าผมเตรียมข้อมูลรีวิวไว้ประมาณ200 record แล้วก็มีประมาณ200 record ที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันซึ่งหน้าตาของมันไอตัวไฟล์เนี่ยผมก็เตรียมไว้ละก็ลองดาวน์โหลดกันตัวลิงก์ที่อยู่ใต้ description ได้เลยนะครับแล้วก็ไปลอง connect กับ Tableau Public ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงทีนี้ขออนุญาตเปิด Tableau ขึ้นมาหน้าตาของ Tableau ก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลของเราเป็น CSV ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะ connect ผ่านตัว text file ครับแล้วเราก็หาตัว CSV ของเราเลยนี่จะเป็นตัว review dataset ตัวนี้ครับ underscore 200 รอแป๊บหนึ่งนะครับผมทีนี้เราจะเห็นว่านี่ดูอย่างตัว preview ของข้อมูลไวๆครับทางขวามือเนี่ยทางขวามือมันจะมีอยู่ด้วยกัน2คอลัมน์คอลัมน์แรกก็จะเป็นคอลัมน์ ID ครับคือ ID ที่ 1 ลูกค้ารีวิวไว้ว่ายังไงแล้วก็คอลัมน์ที่2เนี่ยเป็น text ที่เราได้รับจากการที่ลูกค้ามารีวิวสินค้าของเราหรือว่าของบริษัทเราของร้านเราอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยจัดส่งเร็วส่งผิดรุ่น ส่งเร็วนะแต่ส่งผิดรุ่นใช้งานไม่ได้ราคาคุ้มค่าใช้งานง่าย แต่ใช้งานไม่ได้นะ อะไรอย่างนี้ผมก็เตรียมผสมปนเปกันไปอยู่ข้างในนี้เนาะซึ่งมันจะมีประมาณ 200 record ก็จะเป็น ID ประมาณ 200 ID ในนี้ เวลาที่เราจะทำ word cloud ใช่ไหมครับ เราก็จะไปกันที่ด้านล่างก่อนเลย ไปที่ worksheet ด้านล่าง นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบโล่งๆอย่างนี้ในส่วนของแท็บ Tableau เนาะ ทีนี้ข้อมูลครับเราต้องเช็คก่อนว่า ทางซ้ายมือของเราเนี่ย มันมีใน table มันมีกี่ ID ใช่ไหมเอ้ยมันมีกี่คอลัมน์ใช่ไหมก็มีคอลัมน์ ID และคอลัมน์ text ทีนี้เราก็ลองเช็คดูครับว่าไอตัว text เนี่ยมันเป็น text อย่างถูกต้องไหม อย่างตัวนี้ใช่ไหมครับ คือ text เนี่ยอันนี้มันเป็น text แบบเป็น string ซึ่งถูกต้องอยู่แล้ว ID ก็เป็น number แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ยุ่งกับตัว column ID เนาะ เราจะยุ่งกับเฉพาะไอตัว text เราจะทำอะไร เราจะทำการสร้าง field อีกอันหนึ่งขึ้นมา เป็นเหมือนกับเป็นอีกคอลัมน์หนึ่งแยกออกมาด้านข้าง แต่ว่าเป็นแบบ vital column สร้างมาเป็นจำลองไว้ก่อน โดยการที่เราจะต้อง calculate ให้มัน split ครับผม split คำอย่างเช่นขอกลับไปที่ตรง data source เนาะ เนี่ยเห็นไหมว่าของ stock เว้นวรรคพอใจมาก แล้วก็เว้นวรรคสีไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องเว้นวรรคตรงเนี้ยออกมาโดยใช้คำสั่ง split ครับผม แต่ทีนี้เราจะต้องสร้าง calculated field ขึ้นมาใช่ปะก็คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็ create calculated field เนาะ เราจะตั้งชื่อตรงนี้ว่าอะไรดี เราจะตั้งชื่อว่าเป็น word แล้วกัน โดยสูตรครับก็ split ตรงตัวเนาะ split split แปลว่าการแยกใช่ไหมครับ แล้วก็ string คืออันไหน string ก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า text ของเราใช่ไหม txt ของเราตรงนี้ โอ้ ต้องมีอันนี้ด้วยตึ๊บแบบนี้ string ในคอลัมน์ text ผิดอัน นี่ ใช่ไหม the calculation contain error เดี๋ยวนะ maybe you are missing identity อันนี้ต้องเป็นวงเล็บหรือเปล่า แบบนี้ อ่ะลองลองลอง เอ๊ string delimiter แล้วก็ token number delimiter เราใช้เป็นตัวเป็นวรรคแบบนี้ครับผม คือฟันหนูเว้นวรรคแล้วก็ฟันหนู เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงช่องว่างใช่ปะในการแบ่งแล้วก็ token number เลือกเป็น1ครับผม เป็น1คำแต่ทีนี้ the calculation error ทำไมล่ะ เอ๊ะทำไม อ่ะลองลองลองกดโอเคครับ แล้วทีนี้เราลองลากคำว่า word ครับมาใส่ใน text ดู มีอะไรออกมาไหม ไม่มี ผมคิดว่าสูตรผมน่าจะผิด ไซส์ล่ะ ก็ไม่มีครับ ขอเข้าไปดู calculated field อีกรอบหนึ่งedit edit edit คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นแบบอันนี้นะลองลากไปใส่ตรง text ทำไมตรง text ไม่มีอะไรล่ะ ถ้าลาก text มาตรงนี้ text มี คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวสูตร นี่ง่ายต้องเป็นอย่างนี้มันจะได้ identify ถูก เราลาก word ไปใส่ตรง text ครับ เราก็ได้มาแล้วเห็นไหมขนาดพอดีขนาดไม่ตรงของแท้แน่นอนของไม่ตรงปกอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป เราใส่ไว้ในนี้ก่อน แล้วก็ต่อมาครับเราก็สร้าง ลากเนี่ยลากตัวที่เราสร้างขึ้นมาใส่ในตัว size ครับผมเพื่อที่จะดูว่า จำนวนอ่ะมัน แปรผันตรงกับขนาดยังไงเนาะเพราะเราใส่ไปตรงไซส์ละแต่ทีนี้เราจะเห็นว่ามันเหมือนมันเท่ากันหมดเลยเห็นปะ เราต้องเข้าไปเช็คครับตรง รูปไซส์ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ เราคลิกขวาครับแล้วหาตรงที่มันเป็น measure ครับแล้วเลือกเป็น count เพราะว่าเราจะให้มันนับเนาะว่าคำคำนี้มันมีทั้งหมดกี่คำถ้าเขา distinct ก็จะมีแค่คำเดียวเพราะว่ามันจะนับเฉพาะอันถ้าเราเขาปกติเห็นปะเราก็จะเริ่มได้อะไรเงี้ย ใหญ่ๆขึ้นมาเริ่มเป็นรูปเป็นภาพละเราจะเห็นว่าคุณภาพดีมากเนี่ยมีประมาณ 11 คำในตัว 200 record เมื่อกี้นะมีประมาณ 11 คำคำว่าไม่แนะนำเนี่ยมี 8 คำ เนี่ยมันก็จะเรียงๆไปแต่ทีนี้เราอยากได้เป็น word cloud ใช่ปะ โดยที่ ให้มันแบบเหมือนกับตัวอย่างที่เราเปิดดูในตอนแรกแต่เราจะเห็นว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกด show me มันคืออันเนี้ยมันคล้ายกับ packet bubble แต่ว่ามันเป็น สี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นเราจะปิดตรงนี้ไปครับแล้วเราก็เลือกเปลี่ยนอย่างเงี้ยเป็น text นะครับตรง mark เนี่ยนะหาคำว่า text เลย นี่เราก็ได้ละ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าภาพมันเป็นอย่างนี้เห็นคำว่าคุณภาพดีมากเนี่ยมี 11 คำคือมันใหญ่มากใช่ไหมแต่มันก็จะมีปนอะไรเยอะแยะมากเลย ทีนี้เราจะฟิลเตอร์คำที่มันมีแค่อันเดียวออกไปคืออันเดียวมันไม่ได้แบบส่งผลต่อไซส์ให้มันเล็กหรือมันใหญ่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะลากคำว่า word ไปตรงฟิลเตอร์เหมือนกันแล้วเราก็เลือกไปตรงที่ condition เนาะ โดยเลือกเป็น by field ครับ word เนี่ยในตัวคอลัมน์ word เนี่ย ให้เขาครับสำหรับอันเขาเรียกว่าอันที่ ให้เลือกแบบอันที่มากกว่า 1 เท่านั้นถ้าน้อยกว่า 1 ไม่เอา มันก็จะมีบางอันที่หายไปลอง apply ดู มีไหม ไม่เห็นภาพชัดเท่าไหร่เริ่มที่ 2 ก็เริ่มเห็นละ ปั๊บอันที่ 3 ก็เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเอาเป็นอันที่ 1 แล้วกันมันก็อาจจะหายไปนิดหน่อยแล้วเราเริ่มเป็นที่ 0 อะไรหายไป อันนี้ไม่มีอ่ะ เอาเป็น 2 แล้วกันเก็บไว้เฉพาะอันที่ 2 กดโอเคได้เลยครับทีเนี้ย ตัวคำที่อยู่ตรงหน้าจอเราตอนนี้ครับคือจะเป็นคำที่มีการนับแล้วมันมีมากกว่า 2 ครั้ง แต่ทีเนี้ยมันก็ยังเห็นไม่ชัดอีกใช่ปะเราอาจจะเห็นว่าคำว่าคุณภาพดีมากมันใหญ่ใช่ปะแล้วก็จะซื้ออีกแน่นอนเนี่ยมันแทบจะใกล้เคียงกันแต่ว่าสีสวยอะไรเงี้ย แต่เราอยากให้มันเห็นว่า สเกลสีให้หน่อยเราก็อยากให้มันแบบมีสีใช่ไหมแบบเข้มมากๆก็ใหญ่มากๆอะไรอย่างนี้เราจะลากตัว word เหมือนเดิมครับมาใส่ตรง color ปั๊บ เห็นไหมว่ามันแฟนซีมาก Tableau มันจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะง่ายครับผม แล้วก็ดูได้แบบไวๆใช้งานได้ง่าย ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าไอ้ตัวนี้ลากอะไรยังไงใช่ปะทีเนี้ยเราจะเห็นว่าสีมันแฟนซีสุดๆเลยครับ มันแบบหนึ่งคำหนึ่งสี แต่เราไม่ได้อยากได้อย่างนี้ เราอยากได้เป็นคำที่มากสีที่เข้ม คำที่มันมีปริมาณมากให้มันสีเข้มใช่ปะเพราะฉะนั้นกดไปตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไปตรง color ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ผมกดผิด กดไปที่ตรงนี้ color ตรงนี้ แล้วเลือก edit color ครับผม แล้วหา select color palette ตรงนี้ เลือกเป็นแบบ scale สีอย่างนี้ได้ไหมแล้วเราก็ assign palette ลอง apply ดูครับ เห็นไหมสีส้มก็จะเริ่มเปลี่ยน แต่อันนี้มันเหมือนจะ assign ยังไงนะทำไมสีมันดูสลับสลับกัน ถ้าเป็นนี้ล่ะ เหมาะสมกับราคา หาก่อนหาก่อน สีม่วงล่ะ apply assign ก่อน apply และ apply ทำไมคำว่าคุณภาพดีมากถึงสีไม่เหมือน เดี๋ยวนะ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับตัว อันนี้แล้วลาก word มาใส่อีกรอบหนึ่งหาก่อนหาก่อน ตรงนี้เลือกเป็น measure โอเค เพราะว่าสีที่เราเลือกตอนค่าตั้งต้นเมื่อกี้ครับ มันไม่ใช่เป็นmeasure เนาะ มันเป็น dimension คือมันเป็น text ปกติ เพราะฉะนั้นสีมันเลยกำหนดแบบแฟนซีไปเรื่อย เออ เพราะมันเลยแบบไม่ได้แบบลิงก์กับตัวสเกลของปริมาณสี เพราะฉะนั้นครับ เราต้องไปแก้ตรงนี้ก่อน โดยเปลี่ยนจากไอ้ตรง dimension ใช่ป่ะ dimension มันคือ text อะเออ มันคือสิ่งที่มันไม่ได้วัดผลได้ เออ มันคือมันภาษาไทยมันคืออะไร มิติของข้อมูล dimension เออ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่มันวัดค่าได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็น measure ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็นเขาทีนี้เราก็เห็นว่าคำว่าคุณภาพดีมากเนี่ย ตอนเนี้ยมันเป็นสีเข้มสุดละ รองลงมาก็จะเป็นจะซื้ออีกแน่นอนใช่ไหม แล้วก็เป็นใช้งานง่าย แล้วจะส่งรวดเร็วเนี่ย มันก็จะเป็นสีเดียวกัน ทีนี้ครับเราก็ได้ละ word cloud ใช่ปะดูแบบไวๆในตัวนี้ นี่ เห็นปะนี่ก็คือ word cloud ของเรา เราสามารถแก้ตรงนี้ได้ครับ เป็น word cloud for product review อย่างนี้เป็นตัวหนาไว้ตรงกลาง apply เพิ่มใหญ่นิดหน่อย แล้วเราก็สามารถปิดจริงๆตรงนี้ปิดก็ได้ ซ่อนไปก็ได้ hide card ตรงนี้ไป แล้วก็ไหนลองนำเสนอ ทำไมมันยังเบี่ยงๆไปทางขวา ถ้าเราไปใส่ตรง dashboard แล้วล่ะ เริ่มตรง dashboard ตรงนี้ เปลี่ยนตรง length ตรงนี้เป็น automatic ครับ แล้วเราก็ลากตรงชีตหนึ่งมาวางตรงนี้เนาะ เอ๊เราต้องปรับตรงนี้นิดหน่อยโดยการที่เลือกไปที่ format หรือเปล่า แล้วก็เลือกตรงนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเหมือนจะปรับได้ คลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ more option หาก่อนนะอยากจะให้มันอยู่ตรงกลาง จำได้ว่ามันวิธีแก้มันคือต้องไปแก้ที่ตรงนี้ คลิกขวาตรงนี้ format row column ตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ เอ fill ตรงนี้ เคลียร์ออก format alignment สักครู่นะครับ toolbar ออก fit นี่ไงครับ แล้วก็ fit with เรียบร้อย ว่าละ <laughs> ว่าละ มันมีพื้นที่ว่างตรงนี้อยู่เมื่อกี้ เราต้องกดไปที่ fit ตรงนี้แล้วก็ fit with ทีนี้เวลาที่เรานำเสนอใช่ไหม เราก็จะได้ภาพตัว word cloud สวยๆแบบนี้เอาไว้สำหรับการนำเสนอได้แล้วครับผม ก็หวังว่าตอนนี้ก็จะได้ใช้ tool ใช่ไหมเป็นในเรื่องของ Tableau หลังจากที่เราไม่ได้ใช้กันมานาน ผมต้องกลับมาใช้เพราะว่าใช้เรียน <laughs> ใช้ทำโปรเจกต์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ น่าจะเอาไปลองใช้กันได้ครับในส่วนของ Tableau Public เนาะ ก็หวังว่าวิดีโอตอนนี้น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายคนที่กำลังมองหาตัวเครื่องมือที่สำหรับสร้าง Word Cloud เนาะ คือการทำให้ ภาพ มันเป็นภาพในการนำเสนอ เป็น text คล้ายๆก้อนเมฆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ตรงนี้ไปลองประยุกต์ใช้กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมนะครับผมที่ผมขอไปเมื่อกี้มี Membership มี Discord ไปจอยกันได้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เนื้อหาสาระใน วิดีโอก็จะมีหลากหลาย จริงๆผมจะมารีวิวเรื่องเรียนจบนิติรามด้วย ผมเรียนจบแล้วครับทุกคน <laughs> ผมเรียนจบแล้วในที่สุด โอ้โห ได้พักผ่อนละ แต่จริงๆแบบหมายถึงแบบได้พักในส่วนของกฎหมายสักทีแล้ว แล้วก็มาแบบลุย Data แบบเต็มตัวเลย ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วเดี๋ยวมาแชร์เรื่องราวอะไรพวกนี้อีกก็ติดตามกันได้ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม